สวัสดีครับ NONG PRAMUA กลับมาแล้วครับ แล้วนี่ก็คือติดเล่า สำหรับติดเล่าของเราในสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่องของเรานั้นใกล้จะถึง หนึ่งแสน subscribe แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะ กดเลยกดตอนนี้เลยกดตอนนี้เลย ก็เรื่องของเราในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ เห็นหน้าปกกันแล้วใช่ไหมทุกคน คงจะหนีไม่พ้นนี่เลย เรื่องผีที่เรียกได้ว่า อมตะอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน นั่นก็คือผีหัวขาดขับมอเตอร์ไซค์ ผีหัวขาดขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือว่าผีหัวขาดเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะอมตะมาก ทั้งในบ้านเราแล้วก็ ในต่างประเทศ ต่างประเทศเขาก็มีนะผีหัวขาด บ้านเราก็มีเหมือนกันผีหัวขาด ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นผีสากลแล้วกัน ทุกประเทศมีหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็เรื่องเราจะเป็นไงเรามาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยจ้า ครับก็สำหรับ บ้านเราประเทศไทยนะครับ ผีหัวขาดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผีที่ ฮิตติดอันดับติดลมบนเลยดีกว่า ตำนานเนี่ยก็มีมากมายในสมัยก่อนเนี่ย ก็มีตำนาน ก็มีเรื่องเล่า มีเอามาสร้างเป็นหนังเหมือนกันนะ รู้สึกว่าจะชื่อเรื่องผีหัวขาดนี่แหละ ที่พี่ตะเป็นพระเอกภาคแรกอ่ะ น่าจะเคยดูหนังไทย ซึ่งหนังไทยถ้าพูดถึงหนังไทยเนี่ยเกี่ยวกับผีหัวขาดเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องถูกไหมถ้าเป็นละครไทยเมื่อก่อนก็จะเป็น ศีรษะมาร ถ้าใครเคยดูนะรู้สึกว่าจะมีรีเมคด้วยศีรษะมารเนี่ย แล้วก็มาเป็นภาพยนตร์ก็โอ้มีหลายเรื่องมากทั้งแนวตลกแนว horror แบบน่ากลัวไปเลยหรือว่า แต่หนังผีไทยมันต้องติดตลกจริงๆมันต้องติดตลกนิดนึงหนังผีไทย ก็ มีอะไรบ้างล่ะมี หัวขาดหัวหลุดแฟมิลี่เออคนหิ้วหัว ผีหัวขาดแล้วก็ นี่แหละน่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทุกคนที่แบบว่าเป็นที่กล่าวขวัญมากแล้วก็น่าจะเป็นซีนที่ตราตรึง อยู่ในใจของใครหลายๆคนนั่นก็คือเป็นซีนการขึงลวด บนถนนเพื่อจะตากผ้าของ หนังเรื่องสิบสามเกมสยองที่พี่น้อยวงพลูเราเล่นไว้ ก็มันเป็นภารกิจที่เขาต้องไปทำแล้วก็หนึ่งในภารกิจนั้นก็คือภารกิจที่อาม่าจะตากผ้าหรือสักอย่างนี่แหละ ก็ขอร้องให้ช่วยขึงลวดให้หน่อยเดี๋ยวจะตากผ้าแล้วก็มีกลุ่มเด็กแว้นมา ซึ่งถึงตอนนั้นน่ะ ตัวเอกอย่างพี่น้อยจะห้ามกลุ่มเด็กแว้นเนี่ยก็ห้ามไม่ทันละก็วิ่งสวนเส้นลวดไปเลยขาดปุ๊ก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 เรียบร้อย หัวหลุด ก็ เรื่องของ ผีหัวขาด ที่จริงอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหน หรือมันเป็นตำนานของถนนเส้นไหนแต่ว่า จำความได้เนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็ได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ มาแล้ว รู้สึกว่าเรื่องนี้จะได้ยินมาจากคนแถวบ้านนี่แหละซึ่งผมก็ จำได้คลับคล้ายคลับคลาวนะเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่เขาเล่าให้ฟังน่ะ เหตุการณ์มันเกิดที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่ หรือพุทธมณฑลสายห้า แต่ที่รู้ๆอยู่เนี่ยก็คือ <coughs> ย่านที่ผมอยู่เนี่ยย่านอ้อมน้อยสามพรานสายสี่สายห้าเนี่ย ย่านเนี้ย อ้อมน้อยสามพรานนครปฐมอ้อมใหญ่สายสี่สายห้าเนี่ยคือย่านเนี้ย เป็นย่านที่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างจะ โจษจันเกี่ยวกับ รถแว้นมอเตอร์ไซค์แว้นต่างๆเนี่ยก็เอาง่ายๆอ่ะก็ ก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะย่านเนี้ยถ้าพูดถึงอ่ะรวมกันทีก็แบบโอ้ร้อยสองร้อยคันต้องมีอ่ะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นสมัยวัยรุ่น <laughs> เรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังกลับมาว่าเรื่องผีของเรากันต่อซึ่งตำนานเนี้ยเกี่ยวกับผีหัวขาดเนี่ยที่ผมได้ยินได้ฟังมาเนี่ย ก็จะเป็นตำนานที่เกี่ยวกับเด็กแว้นนี่แหละที่ชอบสร้างความเดือดร้อน ให้กับชาวบ้านชาวช่องชอบแข่งรถปาดซ้ายปาดขวา ผมไม่แน่ใจว่าต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากการที่ เด็กแว้นเนี่ยไปก่อความรำคาญใจหรือไปเป็นสาเหตุให้ ใครต้องพิการหรือเสียชีวิตหรือเปล่าเพราะว่าดูจากแรงจูงใจของคนทำแล้วเนี่ยน่าจะแค้นน่าดู เพราะว่าเขาได้ใช้ลวด เส้นที่แบบว่าค่อนข้างจะใหญ่ คือลวดเส้นหนาเลยแหละลวดลวดเหล็กเราเนี่ย ไปขึง ระหว่างถนน ก็คือขึงพาดเลยพาดกลางถนนไปเลย ระดับ ระดับคอพอดีเวลาขับมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดเรานั่งขับมาป๊าด คอมันจะเข้าคอพอดี หรือถ้าเกิดหมอบแต่หมอบไม่สุดก็น่าจะอยู่ประมาณหัวนี่แหละ ซึ่งเหตุการณ์นี้ผมไม่มั่นใจว่าเกิดขึ้นที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่หรือสายห้าจากเรื่องที่ฟังมาแต่เขาว่ากันว่าคืนนั้นน่ะ มีคนตายสำหรับคืนนั้นเนี่ย ก็ ว่ากันว่า มีมอเตอร์ไซค์ขับมาด้วยความเร็วเลย แล้วก็ไม่ไม่เห็นลวดซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยลวดขนาดนั้นไม่มีใครเห็นแน่นอน ก็ ปาดเข้าที่คอครับชึบเดียว ประมาณสักใกล้ๆเช้าเนี่ย ก็มีคนไปพบศพ พร้อมกับมอเตอร์ไซค์ แต่ศพนั้นนะก็คือไม่มีหัว กู้ภัยก็มาจัดการเก็บศพ ไปโรงพยาบาลเพื่อจะ ยืนยันอัตลักษณ์หรืออะไรก็ว่ากันไป ตามกฎหมาย แต่เรื่องของเรื่องคือข่าวลือที่เขาว่ากันเนี่ยก็คือหัวเนี่ยศีรษะเนี่ยยังหาไม่เจอ ซึ่งผมจะอธิบายลักษณะถนนของ พุทธมณฑลสายสี่กับสายห้าสมัยก่อนให้ฟัง คือลักษณะถนนเนี่ยมันไม่ได้กว้างเหมือนทุกวันนี้นะทุกคนมันไม่ได้เป็นแบบสามเลนสี่เลนเหมือนทุกวันนี้นะ มันเป็นเป็นมันเป็นเพียงแค่แบบเลนเดียวเลนสวนอะแล้วก็ เป็นไหลทางอะแล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีตึกราบ้านช่องฟุตป่งฟุตป่าอะไรอย่างงี้เว้ยมันเต็มไปด้วยป่า ท้องนาแล้วก็ป่าละเมาะแล้วก็แบบ ป่าปืออะเอาง่ายๆอะ ซึ่งถ้า มอเตอร์ไซค์มาเร็วๆแล้วแบบซวบ เข้าไปเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบว่า ศีรษะจะกระเด็นเข้าป่าเข้ารกเข้าพงไปซึ่งก็อาจจะหาไม่เจออะไรอย่างนี้ประกอบกับ เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีกล้องวงจรปิดอะไรที่แบบว่าเยอะแยะจนเหมือนทุกวันนี้ซึ่งก็เป็นไปได้ที่เขาจะหาศีรษะไม่เจอ แต่เหตุการณ์น่ากลัวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ ซึ่งก็มีคนได้พบเห็นเนี่ยคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาในยามวิกาลเนี่ยเขาก็ได้ไปพบเห็นว่า มีมอเตอร์ไซค์ ขับสวนมาก็คือเห็นไฟหน้าแล้วแหละว่าขับสวนมา ปกติเนี่ยคนเราเวลาขับรถสวนเนี่ยกลางคืนเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจใช่ไหมว่าจะจะเบียดจะชนหรือจะอะไรเราก็จะชะลอใช่ไหม จังหวะที่ชะลอรถสวนกันเนี่ย เขาได้เล่าว่า คนที่ขับมอเตอร์ไซค์นั้นน่ะลักษณะก็คือ ไม่มีหัว เป็นใส่เสื้อสีขาวมีร่องรอยของเลือดที่แบบว่าคอเสื้อแต่ศีรษะนั้นไม่มี ขับมอเตอร์ไซค์ทำท่าบิดซ้ายบิดขวาเหมือนพยายามจะหาอะไรอยู่ บางก็ว่าเขาพยายามจะหาคนที่ขึงเชือกบางก็ว่าเขาละหาศีรษะของเขาอยู่เพราะว่าศีรษะมันยังหาไม่เจอ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าท้องถิ่นเลยที่แบบว่าได้ยินเข้าหูคือมาตั้งแต่เด็กอะ จนโตมาเป็นวัยรุ่นก็ยังได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้อีกทั้งเพื่อนเล่าให้ฟังทั้งช่างที่ซ่อมรถให้เล่าให้ฟัง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ถือว่าเป็นตำนานแล้วกัน ตำนานพื้นถิ่นแบบเกือบจะจริง แต่คุณเชื่อไหม เมื่อผมโตขึ้น เมื่อผมไปเรียนแบบ เริ่มเรียนมหาลัย เริ่มมีเพื่อนจากต่างจังหวัด จากใต้มา จากเหนือมา มันมีเหมือนกันเว้ย ตำนานเนี้ย ไอ้ตำนานแบบขึงลวด แล้วก็แบบว่าเชือกลวดปาดคออย่างเงี้ย มันมีเหมือนกัน แถวบ้านมันแถวเหนือก็มี แถวใต้ก็มี แสดงว่าพฤติกรรมนี้ ไม่รู้ว่าเกิดมาจากอะไร แต่รู้สึกว่าโหดจริงนะ พฤติกรรมอันนี้ น่ากลัวครับ ขับรถขับลากลางคืนเนี่ย เรา ไม่รู้เลยว่า คนที่ทำเนี่ยทำเพราะความแค้นหรือว่าทำเพราะสนุกคึกคะนอง แต่ว่าก็อย่าไปทำงี้กับใครครับ มันอันตราย ก็ มาถึงเรื่องที่สองเนี่ย ก็เกี่ยวกับการขึงลวดแล้วก็หัวหลุดนี่แหละ เรื่องนี้ผมไม่แน่ใจอีกแล้วว่าไปฟังมาจาก รายการผีรายการไหน หรือว่ามีคนเล่าให้ฟัง มันคลับคล้ายคลับคาเหมือนกับเพื่อนสมัยม.ต้นเนี่ยจะเล่าให้ฟัง ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนไปเอามาจากไหนเหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องของเด็กปั๊มคนหนึ่ง ซึ่งเข้ากะกลางคืน เด็กปั๊มคนนี้ ปั๊มสมัยก่อนเนี่ย ต้อง ต้องเท้าความก่อน ปั๊มสมัยก่อนเนี่ย บางปั๊มเนี่ย มันจะไม่ค่อยเหงา อย่างเมื่อก่อนจะมีปั๊มเอสโซใช่ไหม มันก็จะมีไทเกอร์มาร์ทเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะไม่ค่อยเหงา เพราะพนักงานอยู่กันเยอะ หรือไม่ก็อย่าง อืม ช่วงนั้นมีอะไรอีกล่ะ มีเจ็ต อ่า เจ็ตนี่ก็จะมี จะมีหมากของเขา ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ คราวนี้เนี่ย เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะเป็นปั๊มที่ ไม่มีห้างร้านเป็นของตัวเองที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เป็นปั๊มเหงาๆ ประมาณสัก สามสี่ หัวจ่าย มีเด็กปั๊มอยู่แค่ สองคนในกะกลางคืน ซึ่ง เรื่องนี้นี่เด็กปั๊มได้เล่าไว้ว่า มีอยู่คืนคืนนึงก็ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนต้องย้ำว่าสมัยก่อนเนี่ย เที่ยงคืนตีหนึ่งนี่คือเงียบแล้วนะ ไม่มีคนมาแบบว่าเที่ยวผับเที่ยวร้านเหล้าเหมือนสมัยนี้ ยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยยิ่งเงียบ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดไหน แต่ เด็กปั๊มเนี่ยก็บอกว่าคืนนั้นมันเงียบมาก ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งมันเงียบมาก ลูกค้าแทบจะไม่มีอยู่แล้ว ก็กิจวัตรประจำของเด็กปั๊มเนี่ย เวลาอยู่กะกลางคืนเนี่ย ถ้าไม่หาหนังสือการ์ตูนแบบ การ์ตูนผีเล่มระบาดหรือว่าการ์ตูนไขหัวเราะมานั่งอ่านตอนกลางคืนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เปิดวิทยุ ขอเพลงดีเจหรือไม่ก็ฟังเพลงฟังบอลไป เขาเล่าให้ฟังว่าในขณะที่นั่งรอลูกค้าเนี่ยลูกค้าไม่มีเลยเนี่ย เขาก็ตกลงกับคู่กะของเขาว่า โอเคเอาอย่างนี้เพื่อที่เราจะแบบว่าได้พักผ่อนด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวเราจะผัดกันสักคนละสองชั่วโมง ให้ไปนอน ไปนอนที่เปลแบบแต่ก็จะมีแบบเปลผูกไว้ใช่ไหมนอนพักผ่อน ไปนอนที่เปลได้เพราะว่ากลางคืนลูกค้าไม่เยอะรับคนเดียวเนี่ยน่าจะไหวอยู่ ก็โอเคคู่กะเขาก็ไปนอนที่เปล สักพักหนึ่ง จากเสียงเงียบๆเขาก็เริ่มได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ มากันหลายคันเลย เหมือนจะเป็นแบบว่าแก๊งซิ่งอะไรอย่างงี้มากันหลายคันเลย สองคันแรกเนี่ยที่ขับผ่านปั๊มไปเนี่ย ก็มีอาการแบบตะโกนโหวกเวกโวยวาย ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่เหมือนกับว่าเขากำลังตกใจ หรือว่ากลัวอะไรสักอย่างทุกคนลองนึกสภาพนะ ปั๊มที่อยู่บนถนนแบบว่า รถไม่ค่อยมีอ่ะ อยู่ดีๆก็มีมอเตอร์ไซค์สองคันขับมาแล้วก็โหวกเวกโวยวายแบบมา โวยวาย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  โหวกเวกโวยวายผ่านไป สักพักหนึ่งก็มีมอเตอร์ไซค์อีกกลุ่มหนึ่งขับมาแล้วก็โหวกเวกโวยวายเหมือนเดิม ผ่านไป ในใจเด็กปั๊มก็คิดอืมเขาคงทะเลาะกันมั้งเขาคงตะโกนด่ากันแหละระหว่างกลุ่มแรกกับกลุ่มสอง แต่ คอยหลังไปได้ อึดใจเดียวเท่านั้นแหละ ก็มีมอเตอร์ไซค์ตีไฟเลี้ยวเข้ามาในปั๊ม ปาน ดูลักษณะแล้วก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์ผู้ชายนั่นแหละมีถังน้ำมัน มอเตอร์ไซค์ผู้ชายมอเตอร์ไซค์ผู้ชายเนี่ยเวลาถ้าเป็นพวกรถสปอร์ตเนี่ย ปกติแล้วเวลาคนซ้อนนั่งเนี่ย ตัวคนซ้อนก็จะอยู่สูงกว่าตัวคนขับ เพราะว่าด้วยลักษณะของเบาะที่มัน เทขึ้นถูกไหมตูดมันจะโด่งขึ้นเพราะฉะนั้นตัวคนซ้อนเนี่ย ก็จะอยู่นั่งได้นั่งอยู่ที่ที่สูงกว่าคนขับ คนนั้นก็ขับเข้ามาไป เขาก็เห็นไฟหน้าแล้วเขารู้แล้วว่ามีลูกค้าไอ้หัวเจ้าหัวจ่ายสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนัก เขาก็ไปยืนรอเลย เดินถือผ้าเช็ดกันน้ำมันหก ถือยืนรอเลยที่ตู้น้ำมันเพราะยังไงเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเติมเบนซินอยู่แล้วถูกไหมทุกคน คราวนี้พอมอเตอร์ไซค์มาจอด ด้วยความที่เขายังไม่ได้หันไปหาลูกค้า ได้ยินเสียงลูกค้าก็ไขกุญแจเปิดถัง แล้วลูกค้าก็บอกว่า เบนซินเต็มถัง อ่ะโอเคไอ้น้องนี่ก็ย้ำคำพูดกับลูกค้า ยังไม่หันไปมองนะก็คือแบบอยู่ที่ตู้กำลังจะเอาหัวจ่ายออก แล้วก็ย้ำคำพูดลูกค้าเบนซินเต็มถังแล้วครับพี่ แต่เมื่อเขาหันมากำลังจะเสียบหัวจ่ายใส่ถังน้ำมัน เขาก็ต้องตกใจสุดขีดเว้ย เมื่อสิ่งที่เขาเห็นน่ะ ก็คือ คนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เสื้อเนี่ยชุ่มไปด้วยเลือด แต่อันนั้นยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ คนซ้อนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เขาเห็นได้ชัดเลยว่าคนซ้อนเป็นผู้หญิง ไม่มีหัว ศีรษะของเธอนั้นขาด พร้อมกับเลือดที่ค่อยๆไหลลงมาตามคอตามคอตามคอ มือไม้ของเธอนั้นยังคงเกร็งแล้วก็กอดไว้ที่คนขับ คนขับนั้นก็ พยายามจะคุยกับแฟนเขาที่อยู่ข้างหลัง ซึ่งตอนนี้ไม่มีหัวแล้ว แต่เขาไม่ได้หันกลับไปมอง คนขับหันมามองเด็กปั๊มครับ ถามน้องมันตกใจอะไรเนี่ย ทำไมไม่เติมน้ำมันสักที เด็กปั๊มพูดพลางเขย่าหัวจ่ายไป ตกใจไป ตาเตอที่เหลือกหมดแล้ว ก็พยายามจะสื่อสารกับคนขับว่าพี่ พี่ครับ พี่ พี่ แฟน แฟน แฟนพี่ไม่มีหัว ด้วยความแบบ โมโหอะ โมโหคนขับรถอะ คนขับมอเตอร์ไซค์อะ ว่าเอ๊ะเด็กปั๊มมันพูดอะไรไร้สาระวะ คือเพราะว่าตัวเองก็โมโหอยู่แล้วไง ชวนแฟนคุยมาตลอดทาง แต่แฟนไม่คุยเลย ก็เลยหันไป เขาก็ช็อก ทำอะไรไม่ถูก เด็กปั๊มมันก็ช็อก ทั้งสองคนตกใจ แต่ว่าทำอะไรไม่ถูก พอเริ่มตั้งสติได้ คนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย ก็เริ่มจะแบบว่าเอาขาตั้งลงแล้ว จะลงจากรถ แต่ว่าด้วยมือมือของผู้หญิงเนี่ยที่เกร็งอ่ะ น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายก่อนจะสิ้นลมแหละ เธอก็เกร็งแล้วก็เกาะ เกาะเสื้อคนขับไว้แน่น ก็ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย ทั้งคนทั้งศพเนี่ยก็คือล้มลงมาข้างล่างทั้งคู่ เมื่อตั้งสติได้เนี่ย เด็กปั๊มก็รีบเลย รีบไปปลุกคู่กะ รีบโทรเรียกตำรวจตำรวจอะไรให้เรียบร้อยเลย ก็ พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย ก็ได้ความว่า ในระหว่างทางที่ เขาและแก๊งมอเตอร์ไซค์เพื่อนของเขานั้นขับมานั้นน่ะ ทุกคนก็หมอบมาเลย คือสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่า สมัยนี้ก็เป็นก็คือ มอเตอร์ไซค์ที่แข่งกันบนถนนหลวงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่พวกบิ๊กไบค์เนี่ยเราต้องทำทุกวิถีทางไว้เพื่อจะลดแรงต้านลมให้มากที่สุด แล้ว หนึ่งในวิธีการลดแรงต้านลมก็คือการหมอบ หมอบให้ตัวเนี่ย ติดกับรถมากที่สุด ให้ตัวไม่ขึ้นไปปะทะลมว่างั้นเถอะ คราวนี้เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นของของเขาเนี่ยของ ของผู้ประสบเหตุเนี่ยก็ หมอบแข่งกันมา แต่คราวนี้ มันติดตรงที่ว่า แฟนของเขาที่ซ้อนมาด้านหลังน่ะ ไม่ได้หมอบตัวกดลงตามไปด้วย นั่งปกติ มันก็เลยทำให้จังหวะที่กลุ่มมอเตอร์ไซค์ขับลอด เส้นลวดเนี่ยที่ผูกขวางถนนไว้มาเนี่ย คนขับที่หมอบหรือว่าคนซ้อนที่หมอบเนี่ยก็จะไม่โดนอะไรหรือเต็มที่ก็อาจจะโดนแค่แบบถากๆแต่ ผู้หญิงที่ ไม่มีหัวเนี่ย เธอนั่งมาท่าปกติมันก็เลยทำให้เธอเนี่ย โดนลวดเข้าไปเต็มๆน่าจะเป็นเรื่องที่มีคนโทรไปเล่าในรายการหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเรื่องนี้มันอยู่ในหัวตลอดเวลาถ้าเกิดพูดถึง มอเตอร์ไซค์ไม่มีหัวหรือว่าผีหัวขาดนะผมจะนึกถึงเนี่ย เรื่องนี้กับ อีกเรื่องนึงที่โดนลวดตัดหัวแล้วหัวหายไป เนี่ยอันเนี้ย จะเด้งขึ้นมาตลอดเวลาอยู่ใน memory ตลอดเวลา <coughs> แต่ว่าจะไปแล้วเนี่ยถ้าพูดถึง based on การเป็นผีหัวขาดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ในประเทศนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นตำนานเรื่องเล่ามาช้านานเหมือนกันมีทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งเอเชีย คือจะบอกว่าถ้าเป็นฝั่ง ยุโรปเนี่ย ตำนานผีหัวขาดของฝั่งยุโรปเขาเนี่ยก็จะมี เอ่อทุกคนน่าจะเคยเห็นแหละเป็นผีหัวขาดที่เป็นเหมือนกับ เป็นนักรบอะ คือขี่ม้าแต่ว่าหัวคนขาด ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเขาจะชื่อว่า ดูลาเชหรือดูลาฮาน ก็เป็นตำนานผีหัวขาดของชาวไอริช ก็จะขี่ม้าถือหัวมาเลย เนี่ยอุ้มหัวมาข้างซ้ายอุ้มมาแล้วก็ขี่ม้ามาตึบๆๆซึ่งตามความเชื่อของชาวไอริชเนี่ยดูลาฮานเนี่ยถือว่าเป็นเทพแห่งความตาย มักจะปรากฏตัว มาตามหมู่บ้านในเวลาที่มีคนตาย หรือกำลังจะสิ้นใจดูลาฮานมักจะปรากฏตัวเพื่อมารับวิญญาณ หรืออีกความเชื่อหนึ่งเนี่ย ก็คือว่าเมื่อดูลาดูลาฮานเนี่ย เอ่ยนามของใครออกมาแล้วเนี่ยคนนั้นก็จะสิ้นใจลงไปทันที อันนี้น่ากลัวมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของฝั่งญี่ปุ่นแหละ ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็มีตำนานนักซิ่งหัวขาดเหมือนกันนะ เออ แต่ว่าก็จะเป็น นักซิ่งแบบกวนเมืองอ่ะก็คือแบบอารมณ์ประมาณแบบโบโซโซคุอ่ะ นักซิ่งกวนเมืองที่เราเคยแบบอ่านในการ์ตูนหรือว่าแบบเคยเห็นในหนังญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันเป็นเรื่องที่โด่งดังมาตั้งแต่ยุคโชวะแล้ว ก็ว่ากันว่าวิญญาณของนักซิ่งหัวขาดเนี่ยมันคืออดีตนักซิ่งกวนเมืองเว้ย ซึ่ง ก็เรียกได้ว่าสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวช่องเขาจนแบบว่าแบบ กินนอนไม่ได้อะเอาง่ายๆคือด้วยท่อมอเตอร์ไซค์ที่ดังด้วยแล้วก็เสียงแตรที่แบบว่า นะ เขาจะมีแตรลมแต่งแต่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 อะไรอย่างเงี้ยเป็นเสียงดนตรีแล้วก็เสียงบั้นท่อเร้าใจของโบโซสกุทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แบบว่า ปัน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 มาอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็ชาวบ้านเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อน กินนอนไม่ได้ ยามค่ำคืนเสียงมันดังมันหนวกหูอะ จนเกิดความแค้นเว้ย คราวเนี้ย ทุกคนลองนึกภาพตาม ถนนของญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้กว้างถูกไหม โอเค ถ้าเป็นไฮเวย์หรือเป็นถนนเส้น ที่เป็นแบบทางด่วนวิ่งระหว่างจังหวัดระหว่างเมืองเนี่ยมันก็จะใหญ่ แต่ถนนที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันไม่ได้กว้าง มันแค่ประมาณสองเลนสวนนี่เอง เพราะว่าญี่ปุ่นของบ้านเมืองเขาจะทำแบบเล็กๆอะไรอย่างนี้ ก็มีคนแค้น ไอ้นักซิ่งคนเนี้ย จนต้องเอาสายเปียโนเนี่ยไปขึง ใช่ไหมมีสายเปียโนอีกแล้วขึงระหว่างถนน ก็ทำให้นักซิ่งคนนี้ที่แบบ กำลังแบบปั้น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 ขับเบิ้ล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 มาด้วยความแบบไม่รู้เนี่ย สายเปียโนก็เลยแบบชึบ ชาวบ้านเล่าว่า ในขณะที่ศีรษะหลุดออกมาแล้วเนี่ย มอเตอร์ไซค์คันนั้นยังคงวิ่งได้ต่อนะ เออ มันยังคงวิ่งได้ต่อเว้ยวิ่งไปได้แบบสักระยะนึงเลยอะแล้วก็ล้ม ทั้งร่างทั้งมอเตอร์ไซค์ก็ล้มลง พอเรื่องเหตุการณ์นี้มันผ่านไปเนี่ยก็มักจะมีคนพบเห็นวิญญาณเว้ยเป็นวิญญาณแบบนักซิ่งญี่ปุ่นนี่แหละแต่ว่าไม่มีหัว ซึ่ง เขาก็ไม่รู้เว้ยว่าวิญญาณเนี่ย มันที่ออกมาขับรถแบบทุกค่ำทุกคืนเนี่ย เพื่อจะเสาะหาคนที่เอาลวดไปขึง หรือ พยายามตามหาหัวตัวเองที่มันหลุดกระเด็นหายไปเนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มแบบ เริ่มเบียดเบียดกับผีหัวขาดไทยแล้วพ่อของไทยก็ตามหาหัวเหมือนกัน แสดงว่าเบสออนเนี่ยว่าน่าจะมาจาก ตำนานใกล้เคียงกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนาน ผีหัวขาด ซึ่งก็มีทั้งของไทยเองของความเชื่อของเอเชีย ความเชื่อของฝั่ง ยุโรปอ่า ก็เรียกได้ว่าเป็น เป็นผีที่ค่อนข้างจะสากล มีทั่วไป มีทั่วโลกเอางี้ดีกว่าตำนานเรื่องเล่ามีทั่วโลก ก็หวังว่า คงได้รับความสนุก ไม่มากก็น้อยสรุปเรื่องวันนี้ เล่าไปตาก็จะปิดนี่ขนาดนี้ว่าเล่าตีสี่เสียงรถยังดังเลย ไม่ไหวแล้วครับทุกคนต้องขอตัวไปนอนก่อน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับเราใกล้จะถึง หนึ่งแสน Subscribe แล้วครับ เหนื่อยจังเลยเมื่อไหร่จะถึงนะ สำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ คลิปนี้แล้วก็ไปก่อนจ้าบ๊ายบายตาแดงแล้วจะหลับแล้วสวัสดีครับ ติด ดาว